ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่สิบสี่ ธันวาคมหกห้า ครับพ่อแต้มพามาตามลาวพัฒนาของเซียน เซียนพิมายนะครับเพิ่นเพิ่งส่งมาให้พ่อแต้ม ครับเซียนพิมายงวดนี้ก็ให้มาเน้นๆนะครับ เอฟ ซี เอาได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ วันที่สิบสี่ วัดพุธ สิบสี่ธันวาคม หกห้า ลาวพัฒนา เซียนพิมาย วิ่งโลด เด่นที่เก้านะครับเนาะ จับคู่บน ห้าสาม ห้าสี่ เก้าสาม ซ้ำนี่ไหมครับ เอฟ ซี ถือว่าหน่อยหางเนาะครับเนาะ เด่นเก้ารองห้าเนาะครับเนาะ ครับ เด่นเก้ารองห้า ห้าสามห้าสี่เก้าสามเก้าสี่ ครับ ส่วนล่างครับ ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ เด่นที่ เจ็ดนะครับ เน้นที่เจ็ด จับคู่ล่างนะครับเนาะ จับคู่ล่าง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ครับ เอฟ ซี แต่คนเด่น เด่นที่เจ็ดนะครับเนาะเด่นที่เจ็ด ครับ เอฟ ซี บนสี่หางล่างสี่หางเนาะครับบ่หลายถือว่าบ่หลายนะครับเนาะเซียนพิมาย ก็ถือว่าให้มาแบบ เน้นๆเนาะครับเนาะ สัตว์ปะครับ เดี๋ยวเตรียมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ห้าสาม ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เดือนสิบสองหกห้า บนวิ่งรูดห้ากับเก้าเด่นเก้ารองห้าจับคู่ห้าสามห้าสี่เก้าสามเก้าสี่ ล่างวิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ เด่นเจ็ดรองศูนย์เนาะครับเนาะจับคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่ ศูนย์สองศูนย์สี่นี่ครับ นี่คือลาวพัฒนาของเซียนพิมายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เอาจังไดก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียน พิมายเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ฝากพี่ตอนน้องฝาก เอฟ ซี ผู้ที่มักสายลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอทบทวนทีนึงนะครับเด้อวันที่วันพุธที่สิบสี่ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ ธันวาคมหกห้าลาวพัฒนาเซียนพิมาย ครับบนวิ่งลูดห้ากับเก้าเน้นที่เก้า จับคู่ห้าสามห้าสี่เก้าสามเก้าสี่ ครับตัวบนเน้นขันเฮามักเฮาเก่านั่นได้ เอฟ ซี เด้อ แล้วก็อย่าลืมกลับตัวพร้อมนะครับเนาะ ส่วนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับศูนย์เน้นที่เจ็ด จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่ศูนย์สองศูนย์สี่นะครับ นี่คือเซียนพิมายเนาะครับเนาะ เอาท่านนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณทั้งเซียนพิมายทั้ง เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะรู้ผลอาจารย์ในเขาอาจารย์ในหลุด เดี๋ยวพบพ้อกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกโศกมันมันถูกเงินใจกันปีใหม่กันเนาะครับเนาะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม